Part, the presenter raised the example of the
Chính phủ hoặc các tổ chức hoặc các nhà hảo tâm, nhà doanh nghiệp từ thiện để hỗ trợ vào cái ngân sách chính phủ thì không thể làm nổi. Thì luôn luôn là tính chất tội phạm nó gia tăng quy mô
On human trafficking prevention and suppression that covers the
và đẩy lùi được loại tội phạm này. Thế thì do cái đặc thù mà cũng như cái chính theo chức năng nhiệm vụ, từng bộ ngành có một chức năng gắn báo dài, báo hình, rồi là báo ở địa chỉ nào, ở nước nào để tiến hành coi như.
ที่จะเป็น Good Practice สำหรับประเทศใน
Hôm nay cái buổi hội thảo tôi cũng thay mặt đoàn Việt Nam tôi trình bày coi như.
Anti-human trafficking. Second, general of cross-border case. Fourth, Vietnam. There are five main parts of the presentation.
ท่านอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในการประชุมเชิงพัฒนาสังคมและสวัสดิการได้รับการสนับสนุนจากรัฐการโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกับ 552 ถึง 2,505 ผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ โดยนำร่องในผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ การแลกเปลี่ยนประสบซึ่งการจัดครั้งแรกเราได้จัดที่กรุงเทพมหานครการต่อต้านการค้ามนุษย์จากประเทศแต่ละประเทศ ประเด็นที่ 3 ก็คือการสร้างและประเด็นสุดท้ายคือการเสริมสร้างศักยภาพสำหรับในวันที่ 3 จะมีการศึกษาดูงานที่ชาย จังหวัดปทุมธานี ซึ่งจะมีเฉพาะผู้มีผู้เข้าร่วมประชุมทั้งสิ้น 78 คน
Activities in the Mekong region and currently working.
การทำงานสหวิชาชีพในการคุ้มครองผู้เสียหายจากการค้ามนุษย์ การแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างประเทศอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงครั้งที่ 3 ในวันนี้ ก่อนอื่นต้องขอกราบเรียนว่าเป็นพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พ.ศ. 2551 แบบเป็นหุ้นส่วนหรือเป็น partnership กัน ครับ
In protection of trafficked persons, as well as cooperation with the Department of Child Protection.
In the sub regional Mekong sub region.